เรียนท่านประธานเปิดการประชุมเพื่อนสมาชิก และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ มาถึงช่วงของการฝึกการพูดแบบเตรียมตัว วันนี้ น้องเบนยามินได้สอบขึ้นบทในบทที่2ซึ่งเดิมเนี่ยบทที่2ชื่อว่าเหตุการณ์ประทับใจ พอมาเป็นคู่มือรูปแบบใหม่ จะเป็นหัวข้อการพูดแสดงความรู้สึก อันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้ดูว่าเดิมกับล่าสุดปัจจุบันเรา ใช้แบบไหนแล้วก็สามารถที่จะผสมผสานกลมกลืนกันได้นะครับ มาดูเป้าหมายประจำบท หลักๆเลยถ้าของเดิมเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งคือ ลด หรือเอาชนะความประมาทได้ไหมสอง เพื่อเล่าเรื่องประทับใจ ด้วยภาษาน้ำเสียงแล้วก็มีการจัดลำดับขั้นตอนอย่างเป็นลำดับ 3จะต้องแสดงความรู้สึกถ่ายทอด อารมณ์ออกมา ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีส่วนร่วมของผู้ฟัง คล้อยตามหรือไม่วันนี้มาดู เกณฑ์การประเมินก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการสอบขึ้นบท ที่2เกณฑ์การประเมินตามวัตถุประสงค์ของบทก็จะมีอยู่ 1ในส่วนของทักษะเบื้องต้นนี่ก็มีคะแนน การแต่งกายความมั่นใจการปรากฏกายการทักในที่ประชุม นี่10คะแนนนะครับ 2การเอาชนะความประมาทอันนี้ก็10คะแนน 3การลำดับเหตุการณ์ ตามลำดับขั้นตอน หรือไม่อันนี้ คะแนนเยอะครับ20คะแนน 4ทักษะการเล่าบรรยากาศเหตุการณ์เป็นอย่างไร10คะแนนธรรมชาติการถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกเป็นอย่างไรอันนี้ก็คะแนนเยอะครับ20คะแนน ความจริงใจในการถ่ายทอดความเป็นเอกลักษณ์ของเรื่องที่นำมาเล่าอย่างชัดเจนมีการ ขึ้นต้นสรุปจบปิดฉากการพูดได้ถูกต้องประทับใจหรือไม่10คะแนนก็รวมทั้งหมด100คะแนน นี้มอง ให้เห็นภาพในเรื่องของเกณฑ์การประเมินนะครับมาดูข้อเสนอแนะวันนี้ในส่วนของน้องเบนยามิน จะเป็นอย่างไร มาดูการทักในที่ประชุม วันนี้ทักที่ประชุมได้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์อันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งหัวข้อหนึ่งที่เป็นข้อเสนอแนะการปรากฏกายเป็นอย่างไรวันนี้สังเกตจากที่น้องเบนยามินเดินลุกนะลุกจากเก้าอี้แล้วก็เดินมาที่แท่นพูด ก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจ ค่อนข้างแต่ก็ยังมีความลังเลอยู่บ้าง อันนี้ก็ มองให้เห็นภาพว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าความกังวลอยู่นิดหนึ่งนะครับตอนที่เดินขึ้นมา มีการควบคุมความประหม่าได้หรือไม่ ถ้าสังเกต ในภาพรวมผ่านๆนี้อาจจะมองไม่เห็นแต่ผู้ให้ข้อเสนอแนะก็จะมองเห็นบาง เขาเรียกบางส่วนที่มันลึกลงไป ว่ามีความ ลังเลหรือว่าความประหม่าลึกๆนะลึกๆยังมีอยู่บ้างนิดหน่อยนะแต่ไม่เยอะนะครับถ้าผิวเผินนี่จะมองไม่เห็น บุคลิกภาพเป็นอย่างไรวันนี้น้องเบนยามิน บุคลิกภาพดี ดูจากการแต่งกายการลุกการเดินการยืนการขึ้นมาอยู่บน หน้าเวทีหรือหน้าแท่นพูดตรงนี้ บุคลิกภาพดียืนเป็นอย่างไรบ้าง ก็ยืนได้อย่างมั่นคง แต่ ฟังให้ดีนะครับนิดนึงเป็นข้อเสนอแนะ ยืน อย่างมั่นคงแต่มีการโยกลำตัว เป็นช่วงๆโยก ขวาซ้าย ถ้าจะ มองให้เห็นภาพพอดีถ่ายวิดีโอไว้ก็จะเห็นนะครับมีการโยกซ้ายโยกขวา โยกลำตัวอันนี้ก็ถ้าเกิดทำให้นิ่ง ก็จะดี ไม่ส่ายไปส่ายมาอันนี้การยืนนะครับนะยังไม่ค่อยมั่นคง ลีลาท่าทางสายตาวันนี้สายตาก็ทำได้ดีมีการกวาดสายตาแล้วก็สบตาผู้ฟังทำได้ดีนะครับเพราะพยายามที่จะมองสบตาก็จะมีสบตาทางด้านหน้านะผู้ฟังด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างก็ทำได้ดีในเรื่องของ ท่าทางสายตานะครับที่ เรากวาดสายตาแล้วก็สบสายตากับผู้ฟัง วันนี้ตรงตามเป้าหมายของบทหรือไม่เป้าหมายของบทก็มีอยู่3ข้ออย่างที่เรียน ให้พวกเราได้ทราบก็คือเอาชนะความประมาทลำดับขั้นตอนการแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาวันนี้เป็นอย่างไรก็ถือว่าความประมาทแทบจะไม่มีก็ผ่านละในส่วนตรงนี้นะครับข้อที่1ข้อที่2มีลำดับขั้นตอนหรือไม่ ที่นำมาเล่าให้ฟังก็ตั้งแต่ย้อน พวกเราก็ฟังแล้วมีการ ลื่นไหล มีการเชื่อมโยงไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นลำดับขั้นตอน ข้อที่3มี การถ่ายทอดอารมณ์ไหมมีอันนี้ชัดเลยจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ น้องเขา หยุดจังหวะทิ้งจังหวะอันนี้ก็ถือว่ามีอารมณ์ที่อาจจะสะเทือนใจ อยู่ช่วงหนึ่งนะครับอันนี้ก็ทำได้ดี การลำดับเหตุการณ์ มีการลำดับเหตุการณ์ไปตามลำดับ การเล่าเหตุการณ์ก็เป็นไปตามธรรมชาติเพราะเป็นเรื่องของตนเองที่ สะเทือนใจตรงนั้นมา ธรรมชาติและการถ่ายขออภัยธรรมชาติและการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก อันนี้จุดเด่นเลยก็คือแทบจะไม่ได้ดูบันทึกที่จดมาเลยก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ในภาพรวมแล้วทำได้ดี ไม่ได้ติดอยู่ที่บันทึก ข้อจุดเด่นที่ เรียนให้กับพวกเราแล้วก็น้องเบนจามินก็คือ ช่วงที่ทิ้งจังหวะ สะเทือนใจที่ลูกฟุตบอลกำลังจะมาถึง จะมีช่วงทิ้งจังหวะใช่ไหมแล้วก็เพื่อน ก็ดันมาทักอีกเฮ้ย ตรงนี้นะฮะอันนี้คือจุดไฮไลท์นะครับจุดไฮไลท์ ที่เพื่อนพูดขึ้นมาแล้วทำให้เราสะเทือนใจ ตรงนี้นะครับแต่ถ้าให้ดีก็อาจจะเน้นเสียงให้มันดังๆแน่นๆอีกทีหนึ่งนะที่เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจที่เพื่อนพูดทำให้เราเสียใจ ความจริงใจในการถ่ายทอด ทำได้ดีนะครับนี่จุดเด่น มีการขึ้นต้นสรุปจบปิดฉากหรือไม่วันนี้ขึ้นต้นได้ดีก็คือมีการเกริ่นนำในส่วนของ เมื่อครั้งที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนโรจนวิทย์ใช่ไหมฮะ เนื้อเรื่องถ้าจะให้ดีเนื้อเรื่อง มันอาจจะ ยังเห็นไม่เด่นชัด ถ้าจะเข้าสู่เนื้อเรื่อง อาจจะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับดึงจังหวะมานิดหนึ่งแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับมีอยู่วันหนึ่งที่ มีกิจกรรมเล่น ฟุตบอลกับเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นช่วงของเข้าสู่เนื้อเรื่องอย่างนี้จะเห็นภาพชัดว่าเข้าเนื้อเรื่องแล้วนะประมาณนี้ ช่วงสรุปจบมีไหมก็มีคำกลอน ขออภัยคำคมนะครับ อุปสรรคมีไว้พุ่งชนก็ถือว่าครบในส่วนของ การพูดแสดงความรู้สึกในบทที่2ของน้อง เบนยามินภาพรวมวันนี้น้องเบนยามินพูดได้ดีนะครับพูดได้ดีส่วน ผลการตัดสิน จะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่จะมาประกาศในช่วงท้ายของผู้วิจารณ์ทั่วไปอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเบนยามินได้เป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งของสมาคมฝึกการพูดพิษณุโลกครับ